เอาละครับ สวัสดีคนกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับบาซ่าสตูดิโอนะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Mini Militia อีกแล้วนะฮะ โอเค มาสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นแบบโหมดทีมกันนะฮะคุณผู้ชม คือต้องบอกเลยว่ามันสามารถตีกันได้นะ คือฆ่ากันได้ด้วยนะระหว่าง เฮ้ย มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือระเบิดกับอ่าใช้มือฟาดกันนะฮะ <laughs> ใช้พวกดาบนั่นแหละนะ โอเค อ่าสำหรับช่วงนี้ก็เล่นเกมไปก่อนนะท่านผู้ชม คลิปพากย์ผมอยากพากย์มากเลย แต่ต้องรอก่อนนะครับอดใจรอหน่อยนะ เฮ้ย โอ้ทีมเราตกใจหมดสวัสดีเพื่อน อย่าตีกันนะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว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 บ้าแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราเป็นอย่างเงี้ย ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราเราฝั่งเดียวกัน แต่อีกเพื่อนอีกคนหนึ่งอะบ้าไปแล้ว นี่จะฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอ ไม่เอานะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันนี่มันฆ่ากันได้เลยนะ เราต้องสามัคคีกันสิ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอ้าอันนั้นก็บ้าจี้ ไม่กอดโอ้โห เล่นโหมดทีมผมคิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย เอาละฮะจังหวะนี้เพื่อนเราฆ่ากันตายเอง ฮึบ ปล่อยแก๊สไป โอเค เฮ้ย แก๊สรวมกันเลยตอนนี้ ไปครับค่อยๆเดินทางไป ด้านหน้ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ระวังนะ มาแล้วมาแล้ว ยิงขู่ไว้ก่อน โดนไหม ไม่โดนนะครับ เอ้ยนั่นไงอยู่นั่น ตายสวยเพื่อน เจ๋งเจ๋วมาก แต่ว่าเรามาเข้าด้านหลังนะ เฮ้ยมีปืน เราขอนะ อะไรนะเอ้ยอย่าอย่าปาระเบิดนะเพื่อน โอเคมันมันจะมาฝั่งนั้นละ เอาละเอาไปเลย เฮ้ยระเบิดอ่าโอ้โหแลกกัน แต่เพื่อนยังไม่ตายยังดีอยู่ รู้สึกว่าการเล่นโหมดทีมนี้ทำให้เรา drop ไปเลยนะฮะ โอ้ my god จักจะฆ่าใครก่อนระหว่างเพื่อนกับคน เฮ้ย เพื่อนกับฝั่งตรงข้าม โอเคระเบิดไประเบิด ระเบิด ระเบิด ตูม สวย ขอไปเลือกแป๊บหนึ่ง ดูเลือดถ้าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้หืมไปไปไปเพื่อน จะฆ่ากันนะ อย่า <laughs> อย่า ขอร้องละ โถเพื่อน ใจเย็นก่อน โอเค ด้านหน้ามีศัตรูฮะ เดี๋ยวนะครับเอ้ยมันจะฆ่าเพื่อนเราหรือเปล่านะ แต่ปืนนี่จะมาสามารถฆ่าเพื่อนเราด้วย โอเคโอเคอย่าอย่ายิงไปดีกว่าเดี๋ยวมันโดนเพื่อนนะฮะ ไปเพื่อน โอเคครับเนี่ยเพื่อนคนนี้จะเป็นเพื่อนที่ดีหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปปล่อยออกก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยดูฮะ ผมจะเอานี้ขึ้นไป เด้งขึ้นไป เออ ไปเลย ตามมันไปเลย อย่าลงมานะ เอาไม่ทันอะไม่ได้เลย โอ้ยเพื่อนเราตายเอาตายเอาเลยอะ ถ้าปล่อยไปฝั่งนู้นมันจะเด้งไปไหมอย่าเด้งกลับมานะ โหมันมันไปเปลี่ยนฝั่งละเดี๋ยวรอต้องมาใกล้ๆนะครับผู้ชม อันนี้ไออาวุธนี้มันเสี่ยงมาหาตัวเองมากแต่ถ้าได้ sniper จะดีมากนะครับจังหวะนี้ เพื่อนเราบวกละ ไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อน กำลังไปหา เอ้ยอย่าเอ้ยไอ้บ้านี่อือหือได้ได้ไปเลยอย่ากลับมานะเอ้ยอย่ากลับมา เงี้ยวว้ายอันตรายเฮ้ยเย้ย โอ้โห เพราะว่าเริ่มไม่ดีสถานการณ์ <laughs> อุ้ยฝั่งเรานำอยู่นะฮะนำอยู่คะแนนหนึ่ง คือทุกทุกอย่างทุกคิวเนี่ยจะรวมเป็นฝั่งนะฮะผู้ชม โอเคปะปะปะ ถ้างั้นก็อย่าฆ่ากันเลยไปหาฆ่ามันดีกว่านี่ นี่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 ยิงมันยิงมันระเบิดอ่า เพื่อนสู้มันสู้มัน โอ้ยมันได้เจ็ดแล้วเพื่อนไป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  จังหวะนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออระเบิดนี่เป็นสละชีพก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่าให้เพื่อนเราตาย ปึ๊บปึ๊บนี่จะหมดเวลาแล้วสามสิบห้าวิ ไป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  กำลังไปกำลังไปกำลังไปรอฉันก่อน นี่เพื่อนอยู่ด้านล่างฮะ รอก่อนนะ กำลังไปนะเพื่อน นี่ไงเฮ้ยมีคนมีคน เงี้ยว ไม่โดนมันอะ เอ้า เฮ้ยหลุดต่อหน้าต่อตา ทันไหมน่ะไม่ทันเหรอเพื่อนเราตายอีกอืมอุดมันเลยอุดมันเลยอุดมัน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 เออ ทันไหมไม่ทันเหรอ ไม่โอ้โห ไม่ทันน่ะเรียบร้อยนะครับแพ้เหรอใช่ไหม ผมไปลืมไปดูคิว เฮ้ยแปดเท่ากันแต่ว่าเขาได้ที่หลังอ่ะ อืมโอ้ติดลบเลยเหรอ ว้าว นี่แพ้นี่ติดลบไปเหรอ โอ้ โอ้โหเอาใหม่นะฮะเดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนด่านดีกว่า โอเคนะครับ อ่าผมอยากรู้ว่าโหมดทีมถ้าเล่นด่านนี้จะเป็นไงนะฮะด่านฮอต โอเคต้องลองดูแล้วฮะ ชื่อด่านคาตาคอมนะฮะโอเค ไปลุยกันเลยฮะ โอเคด่านนี้เล่นเป็นทีมเฮ้ยมีคนอยู่ศัตรูอยู่ด้านหน้า ทำอะไรน่ะ เอาระเบิดไปนี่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 มีปืนแรงแต่ก็ยิงไม่โดนใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเพื่อนมันมา อย่าเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ เออเพื่อนจัดการเลยเมื่อกี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเป็นอะไรนะฮะเป็น skill ของการฆ่าตัวตาย <laughs> ดีหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคเพื่อนสุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปหาปืนก่อนเฮ้ยนั่นระเบิดมีคนระเบิดมีคนตายเพราะระเบิดซะเอออ้าว เมื่อกี้เราได้คิวไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ เมื่อกี้น่าจะตายเพราะระเบิดเขาหรือเปล่าเนี่ยโอเคเฮ้ยยังยังเขายังไม่ได้สักคิวเลยนี่โอเคนะครับผมไปหาปืนแรงก่อนท่านผู้ชม ตื้อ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 เฮ้ยด้านล่างมีคนเหรอ ไม่มีนะเฮ้ยมามันมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยโดนตัวเอง ฮึบด้านล่างมีคน เฮ้ยอย่าพึ่งนะ เงียวเงียวยิง ทำอะไรเพื่อนเรา เอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหยอ่ะจะตาย แป๊บนึงหาเอาเอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นนี่เราเอง เอาเอาเอาจะยิงเพื่อนตัวเองทำไม เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ผม ไม่มีหาหาปืนไม่เจอ ใช้ปืนนี้ไปก่อน มีคนโอ้มีคนลงไปฮะลงไปฝั่งฝั่งนู้นแต่ว่าเพื่อนเราบนบวกกันอยู่อะ อึ๊บ โอเค โอ้เราต้องทิ้งอีโม่เลยเหรอเนี่ยเสียดายจัง เฮ้ยเราจะไปแจกคิวนะเนี่ยอย่างเงี้ย ปืนเราต้องหาปืนก่อนฮะแต่ว่าปืนมันยังไม่เกิดเลยเฮ้ยอย่าอ้าเรียบร้อย ใครวะนั่นน่ะโอ้โหไอ้หมวกกันน็อกได้เราเจอกัน จอบเล่นเครื่องเปล่าโอเคเรานำนำอยู่คิวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวหาปืนก่อน ปืนดีๆไม่ค่อยมี ใจเย็นนะเพื่อน ฟังเดียวกัน อะไรเนี่ยไม่มีปืนดีเลยเหรอ มันได้ปืนอะไรมาวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะปืนอะไรก็เอาไปเถอะตอนนี้ลุยอย่างเดียวอะ เอ้ยเฮ้ยนี่เราเอง ใจเย็นเพื่อน นี่ไงมีคนอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมน่ะ เฮ้ยโยนระเบิดมั่วอย่างงี้ไม่ได้นะครับอือหือมั่วมากอะโอ้โห โอเคอย่างนั้นก็ตาย สวยอยู่ โอเคครับเราต้องนำไม่ขาดนะฮะเพราะว่าถ้านำไม่ขาดมันนำทันได้แต่เมื่อกี้ทีมเรา ทีมเราแบบเล่นกระโปงไปนิดนึง โอเค เฮ้ย มีคนอยู่ฝั่งไหนบ้างเนี่ยปล่อยไปฝั่งนี้ก่อน เผื่อมันนำพาไปสู่คนนะฮะ อันนี้น่าจะมีคนนะ เฮ้ยผมฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอเมื่อกี้ ใช่ไหมเนี่ย
Nope.
หวังว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม โอเคเพื่อนเราจะไปจัดการใช่ไหม เอ้ยด้านบนมีคน เฮ้ยแก๊สหมด เฮ้ยระเบิดเออเออตายสวย จะมีคนมาฝั่งนี้ฮะยิงไปไว้เอ้ย ใจเย็น นั่นโดนของตัวเองนี่นะเฮ้ยอย่ายิงมั่วนะไอ้โอ้โห นี่เพื่อนจะฆ่ากันหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนฉัน โอ้โห ยัง อะไรวะนี่ นี่จะกะจะฆ่ากันเลยใช่ไหมนะฮะโอ้โหเพื่อนเรา โอเคไม่เป็นไรฮะการจะร่วมงานกับคนอื่นต้องเป็นอย่างนี้เลย โอ้เฮ้ยนี่ ต้องเป็นอย่างนี้ฮะไอ้นั่นมันไม่ใช่ไอ้ใครวะนั่นอ่ะชิบหายไม่ใช่เพื่อนเรานี่ ไหวไหม ไม่ แย่ละ อืม เพื่อนจัดการอุ้ยไอ้นี่ใจเย็นหน่อยหัวฉัน เออมันต้องอย่างนั้น โห ร่วมงานคนอื่นนี่มันลำบากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว บ้าไปแล้วเพื่อนฉัน โอ้โห นี่จะฆ่ากันเลยหรือไงเนี่ยถ้ายิงกันได้นี่ยิงไปนานแล้วใช่ไหม อือหือเรียบร้อยตายระเบิดตัวเองเหรอตายปืนตัวเอง เฮ้ยผมไม่ไว้ใจเพื่อนตัวเองอะ เฮ้ยเพื่อนดีๆหายาก มานะครับฝั่งนั้นมาละเพื่อนเราจะเอาไงอูดเลยอูดเลยอูดเลย อูดเลยอูดเลย เงาสวย เอ้ยอย่าฆ่าเพื่อนตัวเองดิ โอ้โห ฆ่าเพื่อนตัวเองไม่บอกฆ่าตัวเองด้วย เออ เออตายยังออกด้วยเหรอเนี่ยอันนี้หลุดด้วยนะฮะโอเคเอาตายไปละ ตายหาไปแล้ว เฮ้ยด้านล่างมีคนฮะคนคนกำลังมา เอาเก็บเรียบร้อยครับจบแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม เพื่อนเป็นอะไรที่แบบนะแต่งั้นก็ชนะครับไม่เป็นไร แต่เราพยายามไปอย่าไปสุงสิงกับเพื่อนดีกว่าลำบากมาก มาครับ อยู่กับด่านเดิมครับ คาตาคอมนะครับ อ่าก็เฮ้ยเพื่อนคนเดิมปะเนี่ยไม่ใช่นะ เปลี่ยนคนใหม่นะครับเป็นอ่ายังไงดีล่ะ โห เอาละฮะอยู่กับเพื่อนคนใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะนิสัยเก่าหรือเปล่า นิสัยชอบชอบฆ่าเพื่อนตัวเองสอบมาอีกแล้วนะฮะ ติดตำเนียง อีสานอะไรน่ะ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 ตุ้มตายเพราะตัวเองอีกแล้ว ไม่ได้อย่างไรก็ได้ฆ่าตัวหนึ่งฮะ โอเค เดี๋ยวรอฉันก่อนนะ โอ้โหท่านผู้ชมผมลืมปิดการแจ้งเตือน <laughs> มาฮะปิดแล้วตอนนี้ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เฮ้ยมีคนได้อะไรน่ะ เอ้ยตุ้มเอ้ย ตายไปซะเถอะ พวกแกพวกคนเลวไงล่ะ ระวังด้วยเพื่อนนี่กูอ่ายิงมันยิงมันเออต้องอย่างนั้นดิ โอเค เอาเป็น เอ เค ครับ อย่า ยิงกระจายไปเลยเผื่อโดนมันมาแล้วมาแล้วเออมันตายก่อนมาถึง อะไรอะไรใครเนี่ยแกเป็นใครมาจากไหน อะไรอะไรเอ้ยล่ะ แตกเลย เฮ้ยได้ของดีฮะโอ้โหได้เวลาในสองนาทีนี้รู้สึกดีมาก ตูมเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเออเอ้ามาจากไหนไม่มันจะ อาร์ พี จี อย่า โอ้โหเอ้ยอย่างไรเราก็นำอยู่นะตอนนี้เอ้าฝั่งนั้นออกเหรอ สงสารจังเอ้ยอะไรเนี่ย ฝั่งนั้นเอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยนี่ฉันเอง โอ้ยมันตั้งใจฆ่าเลยวะเนี่ยผมว่าไม่ใช่ละ เพื่อนมันตั้งใจฆ่าเลยวะเนี่ย ใจเย็นนะ โอ้ มา เดี๋ยวไปหาเอาอาวุธลับแล้วก่อน ไม่รับอะไรละฮะ เฮ้ย เฮ้ยเออ เออเอาไงเอาไง เอาไปเออโอ้ยไอ้นี่ เออเอาไปซะตูมเออโอ้มันได้สองคิว เกือบนำทันแล้ว โธ่ โอ้ยตายผมรับปวดหัวกับเพื่อน <laughs> เพื่อนเราทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย หวังว่าจะเจอเพื่อนดีๆกว่านี้นี่นี่นี่ยิงหัวแตกเลยหัวโล้นเนี่ย มาจะพงจะเพื่อนก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมจะฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วนะ โอเคนะลูกปืนจะหมดละเหลืออีกสองนัดเท่านั้น ต้องใช้ให้คุ้มนะ เฮ้ย เหมือนมีคน เหมือนมีคนมาแถวนี้ ด้านบนฮะด้านบนหัวเรานั่นไง มันจะลงมาแน่เลย มันลงมาแน่ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนฉันยังไงก็เพื่อนฉันไอ้พวกบ้าเออ เออมันต้องอย่างนี้ อ่าถึงจะเร็วถึงจะช่วยไงก็เพื่อนฉัน <laughs> โอเค อ่าแล้วอีกหนึ่งนาทีฮะ อาร์ พี จี ก็หมดลูกปืนละไม่เป็นไรใช้ เอ เค นี่แหละมามันลงมาแน่นอนฮะ การะเบิดไปเลย อ้าวมันลงคนละฝั่งไม่ใช่ดิมันลงลึกเอ้ยเอ้ยอย่า เออเออ โอ๊ยตายเพราะระเบิดตัวเองเนี่ย เออเอาไปกิน เงี้ยวว้ายตามลงมาไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ ตามมันก็ตายเพราะควัน โอเค อุ้ยเฮ้ยอะไรจะเอา พี จี อะบนลูกแล้ว เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยอ่าตูมเรียบร้อยเกือบตายไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเกือบนำทันอ่ะ ไม่ใช่เกือบนำทันดิเกือบตามทัน มาอีโม่นี่แหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของดีอีกแล้ว มา มาเลย สวัสดีขอ อาร์ พี จี ได้ไหมเอาเพื่อนเราเอาไปซะละหมดลูกแล้วไม่ใช่เหรอ เอาเอาเฮ้ยบักเอ้าชิบหาย เอ้ย เพื่อนนายดันเราลงทำไมไม่โอ้โหเกิดอาการบักครับ อ้า โอ้เกิดอาการบักโอ้ my god ไม่เป็นไรบ๊ายบายโอ้โห จากไปโดยการบักเนี่ยนะ <laughs> โอเคครับก็นำไปสิบเจ็ดแต้มเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่เราเป็นตัวสร้าง damage นะแต่ว่าฝั่งนั้นนะออกคนหนึ่งไงก็เลยแบบนั่นแหละขาดแรงไปเลยนะ ขาดอีกแรงหนึ่งเลยนะฮะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้โอเคนะผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้ผม bas za studio ก็ต้องขอลาไปก่อนนะโอ้โห level up อีกแล้วเย้เวลสิบสามแล้วนะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะฮะ